พี่โดกับวันที่ต้องผิดหวังตกรอบบอลถ้วยแพ้ทีมคาริมเบนเซม่าผู้รักษาประตูอินเตอร์มิลานขับรถชนคนตุยไบรอันเอ็มบิวโมคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ วันนี้ สาม ข่าวเบาๆ เริ่มที่ข่าวแรกก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห เมื่อคืนนี้พี่โดตกรอบบอลถ้วยคิงคัพรอบ สิบหก ทีม หลังแพ้กับอัลดีฮัตทีมของคาริมเบนเซม่า หนึ่งสอง ส่วนพี่แกนะครับตกรอบบอลถ้วยนะครับก็เรียกว่าพลาดไปอีกหนึ่งแชมป์ในฤดูกาลนี้นั่นทำให้พี่โดตอนนี้นะครับโอ้โหค้าแข่งกับอัลนัสเซอร์มา สี่ ปี นิดๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีแชมป์ติดมือเลยนะครับมีอยู่แชมป์หนึ่งแต่เป็นแชมป์แบบรายการ friendly match นะครับไม่ใช่รายการอะไรเป็นทางการเท่าไหร่นะครับโอ้โหก็เรียกว่าสถิติส่วนตัวเนี่ยยิงแทบทุกนัดเลย แต่สถิติกับทีมนะครับโอ้โหแชมป์อะไรยังไม่มีเลยก็เอาใจช่วยพี่โดครับสู้ต่อไปครับตอนนี้ในลีกเนี่ยจ่าฝูงอยู่แต่มันก็ไม่ได้ดีห่างเท่าไหร่ก็หวังว่าจบฤดูกาลนี้จะพาอัลนาเซอร์คว้าแชมป์ลีกได้สู้ๆครับ ซี อาร์ เซเว่น ข่าวต่อมาครับไบรอันเอ็มบิวโมคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกหลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่เจอไบรตันเท่ากับว่านักเตะแมนยูโอ้โหสองอาทิตย์เนี่ยคว้ารางวัล สอง คนเลยก็คืออาทิตย์ก่อนเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ในเกมที่ชนะลิเวอร์พูลนะครับเกมนี้ก็เป็นไบรอันเอ็มบิวโมชนะไบรตันไปก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ไป ปิดท้ายที่ข่าวนี้นะครับโอ้โหโจเซฟมาร์ติเนสผู้รักษาประตูมือสองของอินเตอร์มิลานได้ขับรถชนคนแก่วัย แปดสิบเอ็ด ปีนะครับที่นั่งอยู่บนวีลแชร์ได้เสียชีวิตคาดการณ์ว่าวีลแชร์ไฟฟ้าของชายชราเนี่ยอาจวิ่งออกไปกลางถนนจนเกิดอุบัติเหตุ โดยในเหตุการณ์นะครับทางโจเซฟมาร์ติเนสเนี่ยพยายามเข้ามาช่วยชีวิตแล้วครับแต่ว่าช่วยไม่ทันแล้วก็ทีมแพทย์กว่าจะมาถึงก็เรียกว่าช่วยไว้ไม่ได้แล้ว ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ก็ส่วนทางประเทศตอนนี้ก็เรียกว่าโอ้โหกำลังสืบสวนเรื่องคดีอยู่ ก็ทางต้นสังกัดอย่างอินเตอร์มิลานยังไม่มีรายงานอะไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ